สวัสดีทุกคน MoveOnTube นะ วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะย่านบางลำพูนะ ก็จากคลิปที่แล้วที่เราไปเที่ยวถนนข้าวสารกันมานะ เดินเที่ยวไปเที่ยวมาก็หิวนะทุกคน นี้เราก็เลยแวะมาหาของกินกันที่ย่านบางลำพูนะนี่ ตอนนี้ก็ได้มาเป็นกระเพาะปลานะ น่ารับประทานมาก นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตบรรยากาศกันแถวนี้นะ แต่วันนี้เรามาดึกไปนิดนึง อาจจะแบบมีร้านอยู่ไม่ครบแล้วนะ ถ้ายังไงขออนุญาตกินกระเพาะปลาแป๊บหนึ่งแล้วไปอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันเลย ไปค่ะ อันนี้เล้งแซบนายเอก ไปกันเลยดีกว่า โอ้ย รถเยอะนะ ข้าวมันไก่ ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดง น่ากิน น่ากินเนอะ เออ <laughs> เออ เป็ดอะไรตัวสูงมาก
โน่นไปเห็นเลยตู้
อันนี้ ถนนไกลศรีเข้าแวะไปดูนิดนึง มีอะไรวะ อ๋อ ร้านขายน้ำ ไปต่อเลยดีกว่า อันนี้ร้านยำไปแล้ว ป้ากลับบ้านแล้ว จิ้มจุ่ม นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึง เตี๋ยวตำลึง น้ำอ้อย อาหารตามสั่ง ซุปเปอร์ราดหน้า โตเกียว เย็นตาโฟ ของทอด ผัดไทย ตรงก็ก๋วยจั๊บกระเพาะปลาที่เรากินไปเมื่อกี้ นี่นะ เนยกรอบ ซื้ออะไรมา น้ำอ้อยเหรอ ผลไม้ นี่กระเพาะปลาที่เรากิน ข้าวโพดย่าง หมูสะเต๊ะ น่ากินอีกแล้ว <laughs> ถนน13ห้าง โรตี นี่ ขนมปัง ขนมปังน่ากินอ่ะ ตรงนี้มีเคบับ นะ กุ้งอบ นี่ โอ้ยข้ามถนน มันเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ขนุน เหนียวมะม่วง หมึกย่าง <laughs> ลูกชิ้น นี่ลูกชิ้น นี่ข้าวมันไก่ ยายบัว หมูย่าง อ๋อ นี่บาร์บีคิว บาร์บีคิว ยำมะม่วง โอ้ยคนเต็มเลยร้านนี้ แสดงว่าอร่อย <laughs> สุดยอดเลย หมูทอด โจ๊กบางลำพู อาหารเจ หม่าล่า ขนมเบื้องด้วย กินขนมเบื้องไหม อยากซื้อขนมร้านนี้อ่ะ ต้องไปสำเพ็งคงไม่หาแล้วเนาะ เอาไหม น่ากิน อยากกิน เก็บแล้ว เนื้อมาช้า
มันหายไปแล้วอ่ะ
น้ำผลไม้ ข้าวแกงบางลำพูเก็บร้านไปแล้ว นี่นะ ก๋วยจั๊บ นี่ไง ก๋วยเตี๋ยวไก่
เดินวนอย่างนี้เลย
ดูของกินไง ตรงนี้เป็นผัดไทยกะเพรา ข้าวหมูทอด โจ๊กเก้าหม้อร้านดัง อยากกินอีกอ่ะ แต่กูจะไม่ไหว
กินบ้าน
จะกินบ้านแล้วจะอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่วัด
ไอ้ โอ้ยเขามุงอะไรกัน ยำ สุดยอดเลยอ่ะ ประมาณนี้ตรงนี้มีอะไรอีก หน้าเซเว่น ไปดูนิดนึง รถเยอะมากเลย เตี๋ยวเรือเว้ย เตี๋ยวเรือ
นั่งได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำตกน้ำใสต้มยำนะคะ
ค่ะ
โต๊ะว่างมีนะคะจ้า
เซเว่น นี่ไงร้านหมึกย่างดารา นี่ดาราช่อง 7นี่ นี่ร้านหมึกย่าง อะไร โอ้ยรถเยอะมากเลย มา ประมาณนี้
ขยะอยู่ไหนอุ้ย งานดีครับ แดง
บรรยากาศดีมาก
ดีดี
นี่นะบรรยากาศรอบๆที่เราเดินกันไปเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณถนน13ห้างนะ
รถเลี้ยววนทำไมรถขาออก
ก็ระวังรถกันนิดนึงนะขวามือนั่นคือวัดบวรนิเวศนะทุกคน ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็เข้าไปเที่ยวในวัดกันได้ทำบุญกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ